สวัสดีครับ นี่คือรายการ Diary เนื้อเปื่อยครับ รายการที่จะมาเล่าอะไรเปื่อยๆให้มันเหมือนเนื้อเปื่อยนั่นเอง นะฮะสำหรับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่จะลองทำซีรีส์นี้ดูเนาะก็ตั้งใจว่าจะเป็นอะไรที่เปื่อยๆในแต่ละวันแล้วเราก็จะมานั่งรีแคปกันนะครับในแต่ละวันเนาะสำหรับวันนี้ตื่นเช้ามาก็โอ้ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกด้วยนะฮะ 4:45 ไม่รู้ตื่นมาทำไมนะครับแล้วก็หลับๆตื่นๆนอนทะเลาะกับนาฬิกาปลุกจนถึงประมาณ 5:30 ก็เลยเด้งตัวขึ้นมานะครับเด้งตัวขึ้น <laughs> เด้งตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ลุกไปอาบน้ำตอบแชทพี่ที่ทำงานนะครับคุยเรื่องงานกันหลังจากนั้นก็ลงมารีดผ้านะครับถูซ้ายถูขวาเสื้อยูนิโคสีขาวมันรีดง่ายมากเตารีดลงไปปื้ดเดียวโอ้เรียบแปะนะหลังจากนั้น หยิบกุญแจใส่แว่นตาหวีผมเรียบแปะ แล้วก็เดินลงชั้น4โอ้ปวดขามากปวดขามาจากวันจันทร์ที่ไปตีแบดกับเพื่อนๆสมัยมัธยมมานะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นวินครับโอ้โหแล้วมันเป็นช่วงที่ ประเทศไทยเราเนี่ยประกาศใช้น่าจะเป็นฟีลแบบ ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยคน ไม่สวมคนซ้อนหรือแม้กระทั่งคนขับก็จะมีโทษนะครับปรับก็แรงอยู่น่าจะ 2,000 ถ้าจำไม่ผิด ก็มีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นตอนที่นั่งรถมอไซค์ เจอพี่วินมอไซค์คุยเรื่องบอลกันเรื่องปกติเป็นพี่ที่ก็ค่อนข้างสนิทกันในระดับหนึ่งนะฮะหลังจากนั้น ก็ได้สังเกตที่หัวของพี่เขา <laughs> เป็นหมวกกันน็อกที่ มีหู แล้วมันมีหูแล้วแบบใส่แล้วเหมือนหมีพูมากอะคือถ้าผมใส่เนี่ยมันเป็นหมีพูแน่ๆแล้วมันดูตลกมาก นะแต่มันแบบหูมันน่าหยิกมากเลยอะแล้วทีเนี้ยก็นั่งไปถึงที่ทำงานใช่ไหมครับแล้วก็ไปนั่งกินข้าวนะครับวันนี้ความน่าสนใจคือปกติที่ทำงานเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นหมูกรอบ วันนี้ครับเป็นครั้งแรกที่ตอนเช้าได้กินกะเพราหมูกรอบโอ้โห น้ำตาจะไหลบวกไปกับผัดฟักทองแล้วก็ไข่ดาว ถือว่าเป็นมื้อเช้าที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเตรียมตัวนะครับหลังจากนั้นก็ทำงานวันนี้ ได้ <coughs> เทรนน้องที่มาฝึกงานด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะปกติเป็นแต่น้องใหม่ไม่เคยเป็นแบบพี่โตๆบ้างเลยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นพี่โตๆหลังจากนั้นก็นั่งทำนู่นทำนี่ต้องมีทำเอกสารนะครับขอแลกเวลางานอะไรอย่างงี้ด้วยก็โอ้โหแต่ยากมากเพราะว่า ด้วยความที่ว่าตารางงานของแต่ละคนมันก็แน่นอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้การแลกเนี่ยมันยากนิดนึงเนาะพอเสร็จแล้ว ก็ไป นั่งประชุมอ้อไม่ใช่นั่งประชุมเอากินข้าวก่อนละกัน วันนี้ข้าวเที่ยงเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าไงดีอะเป็นแกงเขียวหวานแต่ตอนแรกจะกินข้าวกับแกงเขียวหวานสรุปคือข้าวหมด <laughs> ก็เลยต้องกินขนมจีน ซึ่งทีนี้พอกินขนมจีนมันก็ เข้าใจขนมจีนแล้วก็แกงเขียวหวานมันก็มีความแบบหวานๆอะไรอย่างงี้ แล้วความน่าสนใจก็คือวันนี้มันมีน้ำกระป๋อง น้ำกระป๋องแบบ feel แบบ low sugar ไม่ใช่ low sugar แบบ no sugar เลยนะฮะ 0% ก็เป็นเมลอนกับน้ำพีช ก็เป็น feel แบบกระป๋องเหมือนคล้ายๆกับ แบรนด์หนึ่งแล้วกันเนาะ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ ตอนบ่ายก็มานั่งทำนู่นทำนี่คุยงานกับพี่ แล้วก็ตอนเย็นก็ลงมาประชุมนะฮะ หลังจากนั้นพอประชุมเสร็จปุ๊บก็ลงมา กิน ไม่ใช่กินข้าว ลงมาเล่นกีฬา อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ หลังจากนั้นก็ขึ้นแกร็บกลับบ้าน ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยขึ้นแกร็บกลับบ้านเนี่ย มันก็มีความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกเยอะมากนะฮะ ได้ไอเดียในการทำงานหลายอย่างมาก มีไฟในการทำงาน แล้ววันนี้น่ารักมาก แบบรู้สึกว่าชื่นชมตัวเองมากตรงที่ว่ากลับมาถึงห้องแล้ว เปลี่ยนน้ำให้ปลา <laughs> หลังจากที่ให้น้องเนี่ยทนทุกข์ทรมานอยู่กับ น้ำที่ไม่ได้เปลี่ยนมาเลยประมาณเกือบ1เดือน ไม่รู้น้องมันทนอยู่ได้ยังไงเนาะ ก็เปลี่ยนน้ำให้น้องนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานเรากรองน้ำไว้แล้ว เพื่อแบบเอามาวางไว้ทิ้งไว้เพื่อให้คลอรีนมันระเหยไปเนาะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนน้ำ น้องดูร่าเริงแจ่มใสดีไม่กระโดดมาปรบมือให้ด้วยนะฮะ <laughs> นะฮะ ก็วันนี้เป็นรีแคปครั้งแรกนะครับ สำหรับ Diary เนื้อเปื่อย ก็ดูแล้วมันก็ยังไม่ได้เปื่อยเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ยังเป็นวันทำงาน แต่คิดว่าถ้าเป็นช่วงที่ได้หยุดหรืออะไรเงี้ย โอ้โห ก็คิดว่าน่าจะเนื้อเปื่อยสมชื่อแน่นอนนะครับ ยังไงก็ถ้าใครมีอะไรที่เปื่อยๆเหมือนกันก็มาแชร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ